แล้วก็จะได้นะฮะคลุมได้หมดหน้าเลยนะปิดจมูกทีนี้มาอีกวิธีหนึ่งนะครับเรามีผ้าบัฟแค่ผืนเดียวนะเราจะคลุมหมดหน้าเลยเราทำไงนะ ก็คลุมไปเลยนะครับหน้าสวมไปเลยนะสวมผ้าบัฟไปเลย สวมลงไปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยดึงนะดึงหาคลุมตัวนี้นะ มาให้ พ้น หน้าผากเรานะครับเนี่ยให้พ้นหน้าผากเสร็จแล้วตัวนี้เราจะเห็นใช่ไหม นะฮะปลายมันทั้งสองข้างนะครับนะ ดึงให้ตึงเลยนะครับนะดึง แล้วก็ เราก็ นะซ้อนเก็บเข้าไปนะครับนะเก็บเข้าตรงนี้นะ นะฮะ แล้วก็จะได้นะฮะคลุมได้หมดหน้าเลยนะปิดจมูกด้วย นะครับ ใส่แว่นสายตาก็ได้นะใส่แว่นกันแดดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะใส่แว่นกันแดดนะ ก็ต้องหาร่องมันหน่อยนะฮะ ครับ กันลมกันแดดกันลมเข้าลูกตานะฮะกันลมถูกหน้านะครับแต่ท้ายทอยมันจะเปิดหน่อยนะครับถ้ามีผ้าผืนเดียว เป็นไงครับโอเคนะครับ